ครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับ คราวนี้ก็เอา AULDEY ครับรถที่เลียนแบบ TAMIYA มาให้ดูเช่นเดิม ทีนี้ก็มาเป็นในส่วนของ GROSS-TIGER นะครับ ที่ก็เลียนแบบโมเดลของ TAMIYA เลยนะครับ แล้วก็ใช้ชื่อเดียวกันของทาง TAMIYA ด้วย เรามาดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้าง ที่หน้ากล่องครับมีโชว์เป็นรูปของมอเตอร์ครับ ชื่อมอเตอร์ว่าแชมป์ก็น่าจะอาจจะเป็นมอเตอร์ที่ทาง AULDEY แถมเพิ่มเติมขึ้นมาก็คืออาจจะดีกว่ามอเตอร์ธรรมดาทั่วไปที่ AULDEY เคยใช้นะครับ นี่ครับด้านข้างกล่อง เฟืองเกียร์นะครับ บอกว่าใช้อัตราทดสี่ต่อหนึ่งครับ Made in China นะครับ เรามาดูกันดีกว่า AULDEY นี่ครับ เปิดเข้ามาก็เนื้องานก็ดูดีทีเดียวครับ ในส่วนของ GROSS-TIGER เลียนแบบ TAMIYA นี่ตอนนี้ ก็ดูดีทีเดียว ตัวนี้ก็เป็นโครงแชสซีนะครับ แชสซีตัวนี้ผมว่าดูลักษณะแล้วจะคล้ายๆกับแชสซี Super Double X นะครับ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าคิดว่าน่าจะใช่นะครับแชสซี Super Double X นะครับ ที่เป็นของ TAMIYA นี่ก็มอเตอร์ครับ มอเตอร์สีดำนะครับ ชุดไฟ roller ยาง ก็ล้อแม็กครับแม็กสามแช่วงสีแดง นี่ครับสติ๊กเกอร์ GROSS-TIGER ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็สำหรับ AULDEY ที่ทำเลียนแบบ TAMIYA นะครับ เพื่อที่ให้ถูกลงก็คือซื้อ AULDEY กล่องหนึ่งนี่ เออไม่ใช่สิ ซื้อทำถ้าสมมุติว่าเราไปซื้อ TAMIYA กล่องหนึ่งก็อาจจะซื้อ AULDEY ได้สักสองกล่องนะครับ สำหรับน้องๆหนูๆที่อาจจะยังเงินยังไม่เยอะนะครับ อยากมี Mini โฟร์ wheel สักคันมาเล่นก็ซื้อของทาง AULDEY มาเล่นก่อนก็ได้นะครับ เพื่อเป็นการประหยัดเงินนะครับ ปัจจุบัน AULDEY ก็ทำ Go for Speed ขึ้นมาเป็นรถของตัวเองแล้วก็ไม่ได้เลียนแบบ TAMIYA ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ ก็ลองดูได้ครับ นี่ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวรอพบกับคันต่อไปเลยดีกว่า โอเค